นี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
อ่าแพ็คขนมแพ็คนมแพ็คข้าว อ่าจะทำพรุ่งนี้ตักบาตรเทโว
อืม
ออกพรรษา ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก็เลยจะเป็นนม
ห้องใครห้องยายวะ
นี่
ยายล็อกว่าถามดิ
นมไอ้ขนม
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกลูกทำไมมันดัง ไม่ได้ล็อกลูก
ขนมปังใบเตย
เปิดเข้าไปเลยจ้าไม่ได้ล็อก
ขนมปังใบเตย แล้วก็นมแล้วก็นี่ข้าวสาร เอาแพ็คแพ็คแพ็ค แล้วออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือหนึ่งชุด ไปมีข้าวมีนมพรุ่งนี้เราก็หยิบใส่บาตร
เอาแล้วน้ำไม่ไม่มีเหรอ
ขนมนี่ไงละเธอแทนน้ำ
น้ำน้องอยู่ไหนที่ว่าซื้อมาตั้งประมาณอะ ของใครของอะไร
อยู่ในห้องน่ะอยู่ในห้องป้าใหม่น่ะเข้าไปหยิบเอามาไป อยู่ใต้ราวอ่ะ
จับจับเป็นคู่กันอย่างนี้เลย อืม
พรุ่งนี้ตักบาตรเทโวครับผม
ก็จับคู่งั้นแหละหนู
ประมาณกี่ประมาณกี่โมง
เจ็ดโมงเจ็ดโมง
เออ
ฮะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงออกจากบ้านกันน่ะถ้า
ใช่
อืม
ถ้าลงมาแล้วจริงๆก็ประมาณแปดโมงครึ่งไม่เกิน
พระลง
อืม
โอ้ยโทรศัพท์เนี่ยอยากแตกแตกแตก
ใช่ ถ้าออกมาบิณฑบาตอ่ะออกลงมาจากเขาอ่ะ
แตก เดี๋ยวของก้อน
มามา
โอเคนั่นแหละลูกอ่ะโอเค
มามามารับเอาข้าวก่อน มาเลยมาเลยรับเลยเรามาตรงนั้นเดี๋ยวแม่ใส่เอง
ตาเอาถ้วยมาให้หน่อย
สวัสดีคนต่างแดน
คนต่างแดน
<laughs>
คนต่างแดน
สวัสดีจ้า ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย นี่
โอ้ยขาข่อย
อืม
ไม่รู้อ่ะ ได้อยู่เออนั่นแหละเอาอีกหน่อยนึงก็ได้ลูก อ่ะโอเคได้ได้โอเคโอเคเก่งมากครับโอเคขนาดนั้นเลย
ฮะ
เอาให้อยู่นะ ให้อยู่นะ
กระเป๋าพันล้านอีกแล้ว
อืม
โอเค
ไหนอ่ะเขาใส่ยังไง
ถ้าเสร็จเป็นห่อแล้วก็บอกนะเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนึง
ของเข้า
ก็ แพ็คเสร็จแล้วครับผม กี่กี่ชุดละโม ฮะ อันนี้ แพ็คเสร็จแล้วครับผมแต่ยังไม่ได้นับว่ากี่ชุด
มาเดี๋ยว สองสี่หกแปดสิบ
นั่ง นั่งลงนั่งลง สองสี่หกแปด สิบเหมือนกันอันนี้
สอง สองสี่หกแปด
เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ สี่หก แปดสิบเอ่อเดี๋ยวเอาคิดคิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ร้อยสิบ
ร้อยสิบชุด
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พรุ่งนี้เจอกันที่วัดครับผม
ร้อยสิบ
ร้อยสิบร้อยสิบชุดครับ ตอนนี้ผมก็อยู่วัดแล้วนะครับผม ตักบาตรเทโวครับ สองโมงแล้วครับผม
สัมพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ยังพันเตวิสุงวิสุงรัก
ยังพันเตวิสุงวิสุงรัก ทายะ
ทายะ
อิสรเนสห
สรเนสหปัญจศีลานิยาจามา
ปัญจศีลานิยาจา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
เอ้า น่า
สีเล
มายกมายก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต ปันธุรานิ สัพปริวารานิ
สับปริวรา
พร้อมด้วยนำด้วยเทศบาล นำด้วยโดย นายกท่านทวีศักดิ์อินทรานุกูล ได้มีการจัด งานลอยกระทง นะครับ บางท่านก็ถามกันแซ่บเลยบอกว่าปีนี้มีไหมมีไหมมีครับ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ทุกท่าน ในด้านในร้านค้า เขาจะจองก็มาจองได้ที่ คุณสุเทพสารีวัน เพราะว่า เอาเอคนขายข้าวสารน่ะไปไหนหมดอ่ะ จะไปพวกเอคนขายข้าวสาร ลูกมันเดินตามไปดู เราช่วยกันนะครับเรารู้ว่า วัดนี้วัดของเรา วัดของเราเราช่วยกันนะครับถือว่างานยิ่งงานบุญ พี่น้อง พอสมัครได้ช่วยกันได้ช่วยทางวัด ได้บุญได้กุศล ครับ จะนั่งไหนก็นั่งเลย เจ้าหน้าที่ ช่วยถ่ายเทนะครับเราช่วยกันนะครับหลังจากที่สว่างแล้วก็ช่วยทางวัด ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ปีนึงจะมีครั้งเดียว ช่วงจังหวัดสงขลา ช่วงนี้ ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านพี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ ที่มาร่วม ทำบุญใส่บาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ของวัดประทับอารามของเรา ถือว่า เราไม่ได้ร่วมทำบุญกัน ปีนึงจะมีครั้งเดียวนะครับตักบาตรเทโว ตามประเพณีสืบสานประเพณีเรื่อยมา ฉะนั้นก็เราได้ทำบุญใส่บาตร เสร็จเรียบร้อย เราก็กลับบ้าน ขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยความปลอดภัย นะครับ หมด ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ปีต่อไปเราก็จะ มีแต่โชคแต่ลาภ อีกไม่กี่วันข้างหน้า รางวัลที่หนึ่งที่สองรอเรารอเราอยู่ แล้วแต่บุญวาสนา ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ งานลอยกระทงวันที่ยี่สิบนะครับที่จะเปิดให้ร้านค้า ได้มาจองกันไว้ เพราะว่า ท่านประธานสุเทพท่านแจ้งมา ยี่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดเราจะมีแต่งานนะครับเพราะเสร็จจากลอยกระทง งานออกพรรษาแล้ว ทีนี้ก็งานกฐินแล้ว มาร่วมทอดกฐิน ท่านที่มาที่หลัง แลกตังเหรียญดอกไม้ธูปเทียน เราทำตามและเตรียมพร้อม ครับท่านอาจจะไป วัด แต่ตักบาตรเทโววัดอื่นมาแล้วทีนี้ก็ มา ที่วัดพระตาราม เออ เชิญเลยครับเพิ่งมาเนี่ยก็เชิญครับเชิญครับ เพราะว่า แต่ละท่าน ไปหลายวัดทำบุญหลายวัด ทำหลายวัดก็ได้บุญหลายนะครับ การทำบุญนี้ เราอยู่ที่จิตใจของเรา เราทำจิตใจให้ผ่องใสให้สงบ บุญก็จะเกิด โอ้ไม่เอารถนั้นมาใส่ด้วยกันเนาะ เออแบกใจก็ลำบาก
ย้อนแสง
ฉันทำบุญเธอจะมากัน
สำหรับปีนี้ก็พี่น้อง รู้สึกว่าจะหนาตาเยอะนะครับเพราะว่าคนเราก็หวังพึ่งบุญนี่แหละ
พี่ทานติด พี่ทานติดหนู
ติดเนี่ย ติดอยู่เนี่ย
บุญกุศล
ติดเนี่ย
เยอะ
มาวันนี้
ยา
ทางโรงเรียนก็เปิดแบบนี้นะครับ
ผู้สาวขาเลาะ
โอ้
เนี่ย เสร็จแล้วนะครับผม ตักบาตรเทโววันนี้ ก็ได้รับบุญกันนะครับ คนดูก็ได้รับบุญนะครับผม ขอบพระคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ธัมโม ธัมมัง